สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับช่องของพวกเรา DP
Official
และทุกคนกำลังอยู่ในช่วง DP React
React
วันนี้นะฮะแชมป์นะครับ แล้วก็
หมูโตะครับ
วันนี้เชิญน้องโม แล้วก็เปานะครับมา reaction กับศิลปินที่มีชื่อว่า One or Eight นั่นเอง
One or eight
หรือญี่ปุ่นเขาบอกว่าอิจิกะบาจิกะนี่
อ่า
นั่น
ให้
คือชื่อวงนะครับ
ให้
ซึ่งเนี่ยก่อนที่เราจะมาดูมิวสิกวิดีโออ่ะมีโอกาสได้ไปดูรูปโปสเตอร์ที่เป็นรูปโปสเตอร์
อ่า
teaser ของหนุ่มๆทั้ง 8 คนทำเป็นรูปเดี่ยวแล้วก็รูปกรุ๊ปแค่เห็นโปสเตอร์ก็รู้สึกถึงความแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร
ใช่
costume
ใช่
มันแบบ เฮ้ยหนุ่มๆโตขึ้น
อืม
แล้วก็เรื่องของสไตลิสต์อะไรเงี้ยรู้สึกมีความเท่มีความดุดันแล้วก็มีความแบบ all black ที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้อยากไปค้นหาในมิวสิกวิดีโอเลยว่ารูปโปสเตอร์ออกมาขนาดนี้แล้วมิวสิกวิดีโอจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
ความรู้สึกของโปสเตอร์ใช่ไหมรู้สึกว่า รอบเนี้ยคือมีความ unique แล้วก็ มีความเป็นตัวพ่อมากขึ้น
เนี่ยนะก็คือโตขึ้นแบบว่า
ใช่ เหมือนค้นหาสไตล์ของ การโตขึ้นได้เจอ
อืม
รู้สึกว่าพอดูโปสเตอร์แล้วตอน MV Performance จะเป็น streetwear เนาะแต่อันนี้มันมีความเป็นแฟชั่นแบบ
อ่าใช่ มันจะเป็น streetwear เหมือน
เหมือน
biker
ใช่ใช่แต่พอมันเป็นอันเนี้ยมันมีความรู้สึกว่าเป็น แบบ luxury มากขึ้นดูหร
ใช่
เหมือนนิตยสาร
ู
ใช่
ดู glam มากขึ้นใช่ประมาณนี้ฮะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชม
โปสเตอร์นิตยสาร
reaction จากช่องของพวกเรา DP Official กับเพลง KAWASAKI กับศิลปินที่มีชื่อว่า One or Eight
อ๋อเอ
ไปรับชมกันได้เลยครับ Let's go
ว้าว
อ่า เหมือนตัวนี่แหละอวตาร
นี่ไง
เนี่ยโซมา
เรียวมะ
ใช่ไหม
โซมา
วู้
โอ้
ว้าว
เว้นลงเว้นลุกอะไรโอ้
เออเนี่ย เรียวตะ เป็นพี่
อืม
รอบนี้ขี่จริงๆขี่เอง
อืม biker biker จริงนะเนี่ย
biker
โอ้ย
หล่อจัง
อืม อ่า
ขี่ตุ่ม Kawasaki
อืม
โอ้
Yeah.
อุ้ยมันดูแบบ
ดู
อินเตอร์เลยอ่ะ
ดู ดูแพงมากเลยมัน
ซึบาสะ
เมื่อกี้สุภาษะ
นี่
แพ้มากคนใส่แว่น
อุ้ยขนลุก ทุกคน
ไม่เคย โอ้ยโคตรสแวักอ่ะ
เออ
โหดูจ
อืม
อืม
โอ้โหฉากเมื่อกี้แบบ
อืม
เสี่ยงชีวิต
อืม
โอ้แต่สวย
โอ้
ยังไง
โห
จะบอกนะจบแล้ว
ยังสิ
Oh my
โอ้จบ
จบ
god.
แล้ว
แล้วโอ
Oh my god.
้
โอเค
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
โอ้ยโอ้ย
อ๋ออ๋อ อ๋อ
อ่า
มันมีเอเลี่ยนด้วยอ่ะ
แรป โอเค เย้ จบไปแล้วนะฮะ กับ reaction จากช่องของพวกเรา DP Official นะครับ กับเพลง KAWASAKI featuring Big Sean
ซี น
ซึ่งเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งหลังจาก performance video ของหนุ่มๆ ONEOREIGHT นั่นเอง เย้ อ่ะ พูดถึงความรู้สึกหลังจากดูมิวสิกวิดีโอจบเปาก่อนดีกว่า รู้สึกไงมั่งแบบดู เวอร์นี้อะไรเงี้ย
เบอร์นี้สำหรับวันนี้ผมรู้สึกว่ามันมีความเป็น
ค่อนข้าง unique เนาะ
ใช่ใช่ใช่ unique มากๆดูมีความเป็น ดูแบบญี่ปุ่นมากๆอ่ะ
อืม
อืม
อืมอ่ะโมล่ะ
ำหล่ออะ
<laughs>
เออดูเป็น biker อ่ะเออ biker ก็แบบมีจังหวะเต้นจังหวะอะไรเงี้ยเพลงก็แบบ
เออ อืม อืม
อยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
อ่ะแล้วอย่างที่พูดนะครับความต่างกันระหว่าง MV Performance จนมาถึงแบบ Music Video เวอร์เนี้ยที่มีแบบคน featuring ขึ้นมาเพิ่มเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างต่างกันแบบไหนบ้าง
ก็รู้สึกว่าใน MV มันมีความเขาเรียกว่าอะไรนะ หลุดโลก
อืม
มากกว่า
อืมอืมอืม
ตัว performance
อืม
ซึ่งเราเคยดู performance มาแล้วเรารู้สึกว่า ว้าว
อืม
นี่หรือวงจากประเทศญี่ปุ่น
เต้นแหลก
เต้นแรงเต้นดี
อืม
skill แน่นอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วใน MV อ่ะ ก็บ่งบอกความเป็น unique ของทีมเนี้ย
อืม
One OR Eight เนี่ยมากขึ้นไปอีก
จริง
เออแล้วบวกกับมี
อืม
Big Scene เข้ามาเพิ่ม
อืม
อืม
ทำให้มันมีความ go inter ของเพลง KAWASAKI
ใช่ ใช่
มากขึ้นไปอีก
ใช่
เออ
ผมเห็นด้วย
ใช่
ครับส่วนตัวนะฮะก็รู้สึกถึงถ้าพูดถึงตอนนั้นที่เราทำ reaction ไปใช่ไหมจนมาถึงตอนนี้รู้สึกว่าสิ่งหนึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงเดิมอะแต่สิ่งหนึ่งที่มันเปลี่ยนเลยคือความ
Why?
เข้า เข้ากล้ามเนื้อของน้องๆอ่ะ
อืม
หมายถึงว่าวายหรือแบบความชินหรือว่า
อืม
อะไรต่างๆมันเหมือนแบบว่า blend จนแบบนี่แหละคือ KAWASAKI เวอร์ชันที่แบบ the best ของแบบ
อืม
ONEOREIGHT จริงๆอะไรเงี้ยครับรวมไปถึงพอมี
อืม
Big Scene เข้ามา featuring อ่ะมันมีความเมื่อกี้ขนลุก
มันส่งหมดเลยอ่ะ
แบบมันขนลุกแบบว่า เฮ้ย ด้วยความเป็นเวอร์ชันเดิมอ่ะท่อนนั้นมันจะเป็นท่อนเบรกแดน
อืม
ที่เพลงมันเงียบๆแล้วเขาเต้นกันใช่ไหม
อืม
แต่พอมีแรปเข้ามาใส่อ่ะเราเลยอยากเห็นเลยอ่ะว่าถ้ามี performance โดยมีการแบบ Big Scene เข้ามาเขาจะ choreograph ท่าใหม่ๆแบบตื่นเต้นเฉยๆแบบอยากเห็นหรือ
อืม อืม
น่าจะมีอยู่แล้วแหละ
หรือแม้กระทั่งว่าแบบ Big Scene มาร้องมาแรปอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกว่ามันแบบทำให้เพลงดูมี element มากขึ้นถึงแม้ว่าจะแบบเข้ามาแค่ท่อน verse หลังอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
element มันต่างจาก เวอร์ชันเดิมไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า เรื่องเต้นก็ยัง สุดยอด
yeah
จริงๆครับอ่ะพูดถึง member กันนิดนึง พี่วุฒิก่อน
ก็ always ครับเรียวตะ my bias my เป็น main หนึ่งเดียวไม่ใช่หนึ่งเดียวแต่พูดว่าเป็นคนที่ปักหมุดไว้ละกันเนาะเพราะว่าเห็นตั้งแต่ KAWASAKI ที่เป็น performance อะไรเงี้ยก็จะมีความแบบตีลังกากายกรรมยิมนาสติก
โอ้โอ้
ใช่ก็จะเป็นแบบ แนวหน้าๆเลยที่ส่วนมากจะยิมอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราชอบ skill ของเรียวตะมากๆรวมถึงแบบ ความ charisma ด้วย
อืม
ใช่
เปาล่ะ
โอเคสเปคของผมก็คือหนุ่ม
สเปค
<laughs> หนุ่ม หนุ่ม undercut ผมยาวใส่แว่น
เออ
ซึบาสะ <laughs> ใช่มองตลอดหยุดมองไม่ได้คนนี้ชอบสไตล์มากๆเป็นคนที่แบบว่าดึงสายตาผม
น้องโมล่ะครับ
หนุ่มผมฟ้าของหนู
<laughs>
ใครชื่ออะไร
เรามา แบบเท่มากแบบในดวงใจ คือแบบ
เรายิ่งถัก dreadlock เพลงเนี้ย
อืม
เนาะ
ถูกต้องอ่ะแบบมาเออมันถูกต้อง performance เขาก็ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่พอถัก dreadlock แล้วก็เลยรู้สึกว่า ว้าวเลยนะครับส่วนตัวแชมป์ก็เหมือนเดิมยูกะครับแบบว่าเป็นเหมือน center ของทีมอะไรเงี้ยแบบท่อน hook ก็จะอยู่ center อะไรเงี้ยแล้วพอมาเป็นชุด all black อ่ะมันยิ่ง นี่แหละ ตัวเขาจริงๆเลยก็ยังเป็นคนแรกที่แบบดูตั้งแต่ performance version ก็รู้สึกแบบชอบแล้วพอมาอันนี้ก็ยังแบบชอบเหมือนเดิมอยู่รวมถึงหนุ่มๆอีก4คนที่เราไม่ได้พูดถึงด้วย
อืม
ก็ดู เขาเรียกว่าอะไรมี charisma มากขึ้น
ใช่
จากมิวสิกวิดีโอที่เป็น performance นะครับใช่ก็เลยรู้สึกว่าโอ้เพลงนี้รู้สึกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงเดิมอะพูดไปแล้วว่ามันต่าง อ่ะสุดท้ายแล้วนะฮะแชมป์ขอเป็นตัวแทนละกันฝากหนุ่มๆ ONEOREIGHT ไว้กับทุกคนด้วยนะครับ สังเกตว่า reaction ในช่องของพวกเราอ่ะจะทำ reaction ONEOREIGHT ค่อนข้างที่จะครบเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบใช่
อ๋อจริง
MV Performance ของ KAWASAKI รวมไปถึงเพลง Don't Tell Nobody เออแบบที่เป็นเพลง
Don't tell nobody
debut official ของหนุ่มๆนะครับ แล้วก็มาจนถึงเพลงเนี้ยเราก็ยังแบบเออติดตามดูอยู่ แล้วจริงๆอะเราดูไปจนถึงแบบ Dance Practice เราก็ดูอะไรเราก็ดูรวมถึงแบบ เขาเรียกว่าอะไรคอนเทนต์ต่างๆ ในช่องทางแพลตฟอร์มอื่นๆ เราก็ดูแทบจะหมดเลย ยังไงแชมป์รู้สึกว่าเป็นอีกวงหนึ่งถ้าใครเป็นสาย performance เนี่ย รับรองเลยว่าโดนใจถูกใจทุกคนแน่นอนนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ reaction จากช่องของเรา DP Official นะครับ หากมีคำพูดใดกริยาใดหรือข้อมูลใดที่ผิดพลาดหรือไม่เหมาะสมของเราทั้ง 4 คนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่อง DP Official ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอไปดูมิวสิกวิดีโอกันต่อนะฮะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
Kawasaki, go fast. Kawasaki, go fast. Kawasaki, go fast. Break the